กราบสวัสดีครับ วันนี้เพจ 2PixelStudio นะครับจะมาสอนวิธีการลง Testnet เกม Deathroad แบบจับมือทำนะฮะ ที่จะให้ทุกท่านนะครับได้ไปฝึกซ้อมฝีมือการเล่นเกม Deathroad กันก่อนที่จะไปลงแข่งเล่นจริงกันนั่นเองนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับท่านจะต้องมีกระเป๋า wallet ก่อนนะครับ ส่วนทาง Admin Page เองนะจะใช้กระเป๋าของ MetaMask นะครับผม เริ่มเลยนะครับ เราจะเริ่มที่การกด Login กันก่อนนะครับแบบนี้นะครับ ให้เราล็อกอิน MetaMask บน Google Icon Chrome แบบนี้นะครับปึ๊บหลังจากที่ทุกท่านล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยท่านจะต้องกดตรงนี้ครับ กดจุด 3 จุดฮะ ขยายมุมมองนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ จะได้ดูง่ายนั่นแหละนะครับ จากนั้นนะฮะเราจะต้อง add network นะครับ ให้เป็นในส่วนของ new network testnet นะครับ โดยการที่เราต้องกดตรงนี้นะครับ ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ add network นะครับ แล้วเราก็นะครับเลือกเครือข่ายนะครับ เพื่อที่จะ add network name นั่นเองนะครับ ซึ่ง network ที่เราจะ add นั่นก็คือBinance Smart Chain Testnet นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เราสามารถหา chain URL ได้จากเว็บไซต์ต่างๆเลยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่นะครับฮึบนี่นะครับ เราก็มาเลือกตรง testnet นะครับ แล้วก็เราก็ก๊อปไปแบบนี้นะครับ เอาไปใส่เลยนะครับปึ๊บURL นะ new URL นะครับ ChainID นะครับเนี่ยครับ เราก็ก๊อปไปเลยนะครับ currency symbol นะครับก็ BNB นี่นะฮะ แล้วก็ Block Explorer URL นะครับนี่แค่นี้นะครับ จากนั้นก็กดบันทึกเลยครับ ทีนี้นะครับตัวกระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ ก็จะอยู่ใน Chain Testnet แล้วนะครับ ดูสังเกตจากตรงนี้ก็ได้นะครับ กดคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี Smart Chain Testnet ขึ้นมานะครับ ก็ลองกดดูได้นะครับเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรายังไม่มี BNB เลยนะครับ เราจะต้องทำการ add BNB เข้ากระเป๋า Testnet นะ โดยการ add นะครับ เราจะต้อง add ผ่านเว็บไซต์ testnet.binance.org/ นะครับ fluent and smart นะครับผม ก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ใน description ด้วยนะครับผมนะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บนี้นะครับ ก็มันก็จะให้ทำการเลือกนะครับกระเป๋านะครับที่เราต้องการจะ add นะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ คือกระเป๋าใบนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใน Chain Testnet นะครับจากนั้นนะครับเราก็ copy address นะครับ เอามาใส่นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับเรื่อง 1 BNB ปึ๊บเห็นไหมครับ มันจะเริ่ม funding request accept ละนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้าสมมติเสร็จแล้วเนี่ยเรากดเช็คที่MetaMask อีกทีนึงนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับเงินของคุณก็ถูกเข้ามาแล้ว 1 BNB เข้ากระเป๋าแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับที่เราต้องทำนะครับ ต่อไปขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องทำการเข้าไปที่เกม Deathroad นะครับ โดยผ่านเว็บนี้นะครับ app.deathroad.io นะครับ /play นะครับ แล้วก็ copy แล้วก็วางไว้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะ พอเราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเลยนะครับ ก็กดไปที่เมนู Play to Earn นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการ add เหรียญนะครับ ซึ่งเกม Deathroad เนี่ยจะมีเหรียญอยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ D-Rens กับ X D-Rens นะครับ เราก็กดตรง Approve D-Rens ไว้เลยนะครับ แล้วก็ Approve X D-Rens ถ้าเราจะ add ทั้ง 2 เหรียญนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะ กดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปถามในMetaMask ของเรานะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเป็น Chain Testnet นะ ไม่งั้นจะเสียค่าแก๊สฟรีนะครับผม อ่ะ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็ <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะครับ นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอมัน pending นะครับ แป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเหรียญถูก add เข้ามานะครับ อ่ะ เรา add ทั้ง 2 เหรียญให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะฮะ กดที่ approve x d lens นะครับ แล้วก็ยืนยันแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเงินใน BNB ของเราเนี่ยก็จะลดลงไปนะครับ ก็เป็นเสียค่าแก๊สแล้วก็จะมี add เหรียญออกมาแล้วทั้ง 2 เหรียญนะครับ โอเค พอเรา add เหรียญเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องเติมเหรียญนะครับ ต้องเติมเหรียญเข้าไปด้วยนะ เพราะว่าวิธีการทำหรือว่าใน testnet นะครับ มันก็จะคล้ายกับการทำของจริงที่สุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกดตรง get d race full full send นะครับ แบบนี้ปึ๊บ แน่นอนครับ เสียแก๊สเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเงินที่เราเอามา test เนาะ ก็เลยไม่เป็นไร ก็เลยกดไปเลยนะครับ เนี่ยรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอมัน success เนี่ย คุณก็จะได้เหรียญมานะฮะ แบบนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ การทำธุรกรรมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คุณก็จะได้เหรียญ10,000 D Range แล้วนี่เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับเมื่อคุณได้ 10,000 D Range มาแล้วเนี่ยนะครับ จะต้องไปที่เมนูโชว์รูมนะครับ เมนูโชว์รูมนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ไปที่โชว์รูมนะครับ เพื่อที่จะซื้อรถนะครับ ซื้อกล่องรถนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามีเงินเหมือนของจริงทุกอย่างนะครับ แต่จริงๆแล้วนะอย่าลืมนะว่ามันเป็นแค่ testnet นะ ผมจะเลือกที่รถคันนี้กล่องนี้แล้วกันนะครับ 5 กล่องนะครับ ก็กดเลือกที่ไปที่ 5 แล้วก็approve เลยนะครับ มันก็จะจ่ายเงินนะครับ ตามปกติเลยนะครับ กดยืนยันไปนะครับ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอโหลดนะครับ ก็ 5 กล่องก็จะอยู่ที่ประมาณ 8,625 D-Race นะครับ นี่เห็นไหม จ่ายเหมือนจริงเลยนะ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่ เดี๋ยวมันจะหักยอดออกไปหมดเลยนะครับ ทำธุรกรรมใช้เวลาโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ success แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราซื้อรถเสร็จเนี่ย เราต้องซื้ออุปกรณ์ weapon ด้วยนะครับ ก็ พอไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะรู้สึกว่าต้องซื้อ weapon อีก 5,000 นะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ไปที่ Play to Earn นะครับ แล้วก็ get the rest full cent เพิ่มอีก 10,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับ เราต้องเพิ่มอีก 10,000 เหรียญนะครับ นี่นะครับ รอมัน pending อีกนิดนึงนะsuccess แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เหรียญเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็ทำการซื้อนะครับ ซื้อ weapon อีก 5 อันนะครับ เท่าจำนวนของรถเนาะ โอเค buy ไปนะครับ นี่นะฮะ buy เลย รอสักครู่เนาะ เป็นยังไง contract นะครับ pending อยู่เหมือนเดิมนะครับ แม่รู้สึกวันนี้นะ เว็บไซต์ของตัวแอป Deathroad เนี่ยค่อนข้างจะ ใช้เวลาในการทำ transaction นานนิดนึงนะครับ ตอนอัดคลิปเนาะ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ เหรียญ DRACE ก็จะถูกหักไปนะครับ จากนั้นนะครับเราลองเช็ครถและอาวุธที่เราได้ทำการซื้อนะครับที่ My Garage นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากล่อง 5 กล่องที่เราซื้อเนี่ยออกมาเป็นรถ 5 คันนี้นะครับ แล้วก็ไปดูที่ Weapon นะครับ5 ชิ้นเนาะ โอเค ครบตามจำนวนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่ Play to Earn อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำการ Deposit Car แล้วก็ Deposit Weapon ตรงนี้นะครับ กดคลิกไปเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะเริ่มเล่นเกมนะครับ คุณจะต้องสมัคร ID ก่อนนะครับ โดยการกดที่กระเป๋าด้านขวาบนตรงนี้นะครับ กดเข้ามานี่นะครับ ก็จะเจอว่าเกม Account นะครับโอเค เดี๋ยวเราลองสมัครกันให้ดูเลยนะครับ เป็น Test Drive 1122 แล้วกันนะครับ Password ก็ตั้งไปเลยครับ จากนั้นนะครับให้กด register ครับ เป็นชื่อไป โอเค เรียบร้อยนะครับ success ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็คุณได้ ID ในการ test เรียบร้อยนะครับจำ ID และ password ให้ดีนะครับ เพื่อทำการใช้ใน testnet นั่นเอง แล้วก็ไปที่ Play to Earn อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ อันนี้เป็นดาวน์โหลดเวอร์ชัน Android นะครับ 0.0.20 นะครับ กดคลิกเพื่อดาวน์โหลดเลยนะครับ ก็จะดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ .apk นะถ้าใครใช้ใน PC ก็อาจจะใช้โปรแกรมจำลองใช้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรม Nox นะครับ แล้วก็นำไฟล์ดาวน์โหลดเนี่ยติดตั้งบน Nox ได้เลยครับ นะครับ ก็จะได้ไฟล์เกมที่ชื่อว่า Deathroad Testnet นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ เพื่อเข้าเกมเนาะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เหมือนของจริงเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการฝึกฝนนั่นเองนะ คุณก็ใส่ username และ password ที่ได้ทำการ register ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด play ได้เลยนะครับ จากนั้นก็คือขั้นตอนการเล่นเกมอะไรต่างๆ ก็เหมือนของจริงหมดทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามเพจ 2PixelStudio กับการสอนและการคิดเกมใหม่ๆนะครับในอนาคตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้กับทาง 2PixelStudio ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ